นี้มีเดิมพันนะครับ ถ้าทำสำเร็จพวกเราก็ถูกปิดปาก และถ้าทำไม่สำเร็จก็ดูว่าการสนองกลับคืออะไร ผมเตือนเอาไว้แล้วนะครับ ผมสรุปความตอนนี้ว่า ศาลรับคำร้องของทนายตุ๋ยแล้ว พิจารณาแล้ว เห็นว่าพวกกระผมหรือพวกเรา ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลสื่อมวลชนอย่างผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่ได้นัดไต่สวนพวกผมครับ นี่คือ
การ ยื่นคำร้อง ละเมิดอำนาจศาลนะครับ จะต้องยื่นผ่านผู้อำนวยการศาลเท่านั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับตามกฎหมายเลยทนายตุ๋ยไม่มีสิทธิ์ยื่นต่อศาลโดยตรง นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับยื่นต่อศาลโดยตรง เพราะคดีนี้เป็นเรื่องระหว่างศาลกับผู้ที่ กระทำผิดเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลทำให้ศาลเกิดความเสียหาย นี่คือความอ่อนด้อย แล้วก็ความอ่อนนมนะครับของคนที่เป็นนักกฎหมาย ผมวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเข็มกับ ไอ้ นะเชือกมาให้ก็จะฝากอาจารย์ธวัชชัยเนี่ย ไปเย็บให้หน่อยที่หน้าศาลอาญาไอ้หน้าศาลนนทบุรีสำหรับนักกฎหมายที่ไปยื่นเรื่อง
ข่าวร่วมกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับมีการยื่น คำร้องต่อศาลนะครับของทนายตุ๋ยซึ่ง ได้โพสต์มาก่อนหน้านี้นะครับว่าจะยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาละเมิดอำนาจศาลผู้กระทำ สื่อมวลชนโซเชียลมีเดีย แล้วก็แฮชแท็กศาลจังหวัดนนทบุรี แตงโมนิดาแซนวิสาพัฒน์นี่เป็นแฮชแท็กนะครับ จะยื่นขอให้ศาลพิจารณา การละเมิดอำนาจศาล ในข่าวนี้นะครับเรียนให้ทราบว่าในเวลาตอนนั้นเมื่อวันที่ 20 มกราคม ทนายตุ๋ยหรือทนายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ ได้ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการยื่นคำร้องในส่วนของกลุ่มพยานผู้เชี่ยวชาญก่อน และเตรียมยื่นในส่วนของทีมงานที่จัดจำลองเหตุการณ์รวมถึง ในครั้งนี้จะมีการยื่นให้ศาลพิจารณาการละเมิดอำนาจศาลในส่วนของสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นสถานีโทรทัศน์เพจดังรวมถึงผู้ประกาศข่าวและผู้รายงานข่าวด้วย อีกทั้งยังบอกทิ้งท้ายกับทีมข่าวด้วยว่างานนี้มีคนติดคุกแน่ อันนั้นเป็นคำพูดเมื่อวันที่ 20 มกราคมนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้เตือนเอาไว้ในวันเดียวกันนะครับผมโพสต์ใน Facebook ในขณะนั้นนะครับเตือนเอาไว้นะครับเพราะเห็นว่าทนายตุ๋ยก็ไม่เคยมีประวัติด่างพร้อย แต่เห็นท่านประกาศท้าทายแล้วก็เหมือนกับกึ่งข่มขู่ทำให้สื่อกังวลนะครับ ผมยืนยันว่าสื่อหลายแห่งมีความกังวล ว่าจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ บางสถานีก็ไม่แน่ใจ บางสถานีไม่จัดรายการแล้ว เพราะเกรงว่าจะละเมิดอำนาจศาล ในฐานะที่ผมนอกจากทำหน้าที่เป็นคณบดีของสถาบันการศึกษาแล้วเนี่ย ผมก็ยังทำหน้าที่สื่อมวลชนด้วย เห็นว่าเรื่องนี้สำคัญครับ เพราะการทำหน้าที่สื่อมวลชนนั้น มันเป็นนกลไกสำคัญในการจรรโลงสังคม ให้สามารถแสวงหาข้อเท็จจริงและความจริงสู่ทางสาธารณะ และทำให้คลี่คลายหลายประเด็นที่หลายคนสงสัย และข้อสำคัญคือมันเป็นสิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญทั่วโลกนะครับ ที่สื่อมวลชนในประเทศที่พัฒนาแล้ว จะต้องได้รับการคุ้มครองในการทำหน้าที่ของตัวเอง ดังนั้นผมจึงเตือนเอาไว้นะครับ ในวันที่ 10 มกราคมว่า ลองดูครับ ว่าทนายตุ๋ยจะฟ้องข้อหาละเมิดอำนาจศาลสำเร็จหรือไม่ ผมเตือนว่างานนี้มีเดิมพันนะครับ ถ้าทำสำเร็จพวกเราก็ถูกปิดปาก และถ้าทำไม่สำเร็จก็ดูว่าการสนองกลับคืออะไร ผมเตือนเอาไว้แล้วนะครับ ผมเคยเตือนอย่างนี้ตั้งแต่สมัยคดีทนายตั้มนะครับ ให้กับทนายคนหนึ่งว่าการจะยื่นเอกสารสิ่งใดนั้น ก็ต้องระมัดระวัง ทนายท่านเชื่อท่านก็รอดนะครับ ผมเตือนเหมือนกันว่าถ้าท่านยื่นจะต้องเตรียมรับผลลัพธ์ที่ตามมา ซึ่งผมรู้และตระหนักอยู่แล้วว่าพวกผมไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลและพูดมาโดยตลอด และวันนี้ในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุการณ์ยื่นคำร้องจริงๆนะครับ4คนมีผม มีคุณอัจฉริยะ คุณหมอธวัชชัย แล้วก็คุณณวัฒน์นะครับ ทั้ง4คนนี้ถูกยื่นคำร้องต่อศาลว่าละเมิดอำนาจศาลพวกเราไม่เห็นคำร้องหรอกครับ แต่พวกเราทราบจากข่าว แต่ผลลัพธ์ที่เมื่อวานออกมาเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไร เพราะว่าเราไม่อยู่ในกระบวนการพิจารณาเลย เราอยู่ข้างนอก แต่เมื่อวานนี้เรียนให้ทราบว่าทนายตุ๋ยซึ่งออกมาแถลงข่าวเนี่ยทำให้เกิดความคลุมเครือต่อไปครับ ทั้งที่มันชัดเจนแล้ว ทนายตุ๋ยหรือทนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์เนี่ยออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวผมจะแกะรอยให้ฟังคำต่อคำที่ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ว่าแปลว่าอะไร ผมสรุปความตอนนี้ว่าศาลรับคำร้องของทนายตุ๋ยแล้ว พิจารณาแล้ว เห็นว่าพวกกระผมหรือพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลสื่อมวลชนอย่างผมก็ไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่ได้นัดไต่สวนพวกผมครับ นี่คือคำสำคัญที่สุด แต่เมื่อวานคำแถลงเนี่ยมันไม่ตรงไปตรงมาและทำให้สื่อบางสำนักเนี่ยก็เข้าใจผิดเพราะความกำกวมครับ ผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับว่า เมื่อวานนี้ทนายตุ๋ยพูดคำแบบมีการซ่อนประเด็นทำให้คนไม่สนใจและสื่อมวลชนก็ยังกังวลต่อไปนะครับว่าจะทำข่าวต่อไปหรือไม่ มาดูทีละคำครับ วันนี้ผมมายื่นคำร้องศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาล วันนี้ศาลได้พิจารณาตามคำร้องของผมแล้วแปลว่าทนายตุ๋ยยื่นคำร้องต่อศาลแล้วว่าพวกผมละเมิดอำนาจศาล แล้วพูดต่อว่าเห็นว่าคำว่าเห็นว่านี่คือศาลเห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องมาไต่สวน แปลว่าอะไรครับ ก็แปลว่า กระบวนการยังไม่ถึงนับหนึ่งด้วยซ้ำไปที่จะเรียกผมไปไต่สวน ศาลถ้าท่านเห็นว่าศาลถูกละเมิดจริง ท่านต้องเรียกเราไปไต่สวนครับไม่ใช่จะไปลงโทษหรือจะมาเตือนโดยที่เราไม่อยู่ในศาลไม่ได้อยู่แล้วครับ การที่ไม่ได้มีการเรียกจำเลยหรือผู้ถูกกล่าวหามาไต่สวนก็แปลว่าศาลไม่เห็นว่า มันเป็นข้อเท็จจริงที่เราละเมิดอำนาจศาลครับ ผมจึงเห็นว่าความหมายนี้ก็คือศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ และผมก็มั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะครับไม่งั้นผมคงถูกเรียกไปแล้ว ทีนี้ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ต่อว่า ประโยคถัดไปนะครับแต่ศาลได้รับทราบก็ต้องรับทราบสิครับพอยื่นไปแล้ว แต่ไอ้คำนี้ผมไม่เชื่อว่าศาลพูดว่านับหนึ่งครับ ผมว่าทนายตุ๋ยพูดเอง และเริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่าหลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาใช้ดุลพินิจต่อไป ความหมายก็คือเรื่องอดีตจนถึงปัจจุบันพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจริงครับ จึงไม่ได้มีการนัดไต่สวน แต่ใช้ทำให้เหมือนกับว่าเราถูกเตือน ดังนั้นต่อไปจะนับหนึ่งจะรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมศาลจะพิจารณาและใช้ดุลพินิจต่อไปในอนาคตก็แปลว่าจากปัจจุบันจนถึงจากอดีตจนถึงปัจจุบันไม่มีการละเมิดอำนาจศาลศาลจึงไม่นัดไต่สวนครับ แต่การพูดแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ความหมายคือศาลท่านต้องเป็นผู้พิจารณาเองครับ ว่าใครละเมิดหรือไม่ละเมิดไม่ใช่ทนายตุ๋ยมายื่นคำร้องเพื่อให้ศาลทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ศาลท่านจะพิจารณาเองครับความหมายคืออย่างนี้ไปพูดแบบนี้ก็ราวกับว่าทำให้สื่อมวลชนมีความกังวลว่าเราถูกเตือน ผมเรียนให้ทราบว่าถ้าจะถูกเตือนพวกผมต้องถูกเตือนในศาลครับเพราะเราไม่ได้เป็นคู่ความในคดีและศาลท่านต้องออกข้อกำหนดออกมาให้บุคคลภายนอกปฏิบัติถ้ามีการละเมิดจริง หรือสุ่มเสี่ยงว่าจะละเมิดในสิ่งที่เราไม่รู้ และมีคำพูดต่อมาว่า นี่คือคำสั่งที่ออกมาตามนี้ผมเสียดายมากเลยถ้าทนายตุ๋ยเมื่อวานพูดชัดๆไปแล้วว่าศาลยกคำร้องทุกคนเข้าใจครับ แต่นี้พูดคลุมเครือ ทำให้สื่อพาดหัวผิดนะครับ และไม่เข้าใจ แล้วก็มาบอกว่าผมก็เลยมาแจ้งให้ทราบแล้วก็ถือโอกาสตัดบทเลยครับแทนที่จะอธิบายคำเมื่อกี้ก็เลยพูดต่อว่าส่วนเรื่องอื่นๆขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเนื่องจากศาลกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนพิจารณาอะไรในคดีนี้กับทางสื่อมวลชนอีก ก็แปลว่าจะไม่ขยายความเมื่อสักครู่ให้พวกเราเข้าใจครับใช่ไหมครับ มันถึงเกิดเหตุการณ์พาดหัวผิดและคลุมเครือแล้วก็พูดว่าผมพูดได้แค่นี้จริงๆเพราะศาลกำชับมา ผมอยากจะบอกว่า ถ้าศาลกำชับมาและจะพูดครั้งสุดท้ายก็ควรพูดให้ชัดๆครับเป็นสุภาพบุรุษ ตรงไปตรงมาว่าศาลท่านยกคำร้องใช่หรือไม่ ผมเรียนให้ทราบว่าการที่จะพูดว่าพวกเราละเมิดอำนาจศาลทนายตุ๋ยจะมาเป็นผู้เสียหายแทนไม่ได้นะครับ และกระบวนการที่ถูกต้องต้องเหมือนก่อนหน้านี้ครับคือสิ่งนี้ คือคดีที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ถูกฟ้องนะครับ โดยใครครับไม่ใช่คู่ความนะครับแต่เป็นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาครับ เป็นผู้กล่าวหา ตามทันนะครับเป็นผู้กล่าวหาใครกล่าวหานายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ผู้ถูกกล่าวหาเป็นจำเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่าผู้ กล่าวหาจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนัก อำนวยการประจำศาลอาญาครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียนให้ทราบว่า เมื่อเป็นกระบวนการนี้ ทนายตุ๋ยไม่ใช่ฝ่ายโจทก์จะต้องไปยื่นที่ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลอาญาของศาลนนทบุรีครับ หมายความว่าอะไรครับผมเรียนให้ทราบว่า ผมถามว่าทนายตุ๋ยแม่นยำในข้อกฎหมายหรือไม่ เพราะการจะยื่นเองต่อศาลไม่ได้นะครับ จะต้องให้ผู้อำนวยการสำนัก อำนวยการศาลประจำศาลอาญา ได้ไหม โอเคนะครับ หมายความว่าจะต้องเป็นผู้อำนวยการสำนักผู้อำนวยการประจำศาลอาญานนทบุรีเป็นผู้กล่าวหาครับทนายตุ๋ยจะมากล่าวหาเองไม่ได้ครับและศาลท่านต้องพิจารณาเองดังนั้นถ้าทนายตุ๋ยยื่นตรงต่อศาลผมว่าทนายตุ๋ย ไม่น่าจะยื่นถูกต้องครับ และเมื่อยื่นแล้วศาลท่านก็ไม่นัดไต่สวนครับ ผมย้ำว่า ตามที่ทนายตุ๋ยพูดนะครับว่าศาลไม่ให้มีการกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องกระบวนการพิจารณาในคดีนี้อีกกับสื่อมวลชน เพราะเรื่องนี้สุ่มเสี่ยงการละเมิดอำนาจศาลครับ ผมเรียนให้ทราบว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 31 ย้ำอีกทีนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 31 เขากำหนดคู่ความครับไม่กระทำความผิดในการละเมิดอำนาจศาลเพราะคู่ความรับรู้กระบวนการพิจารณาในศาลอยู่แล้วจะเอาเรื่องภายในศาลไปพูดภายนอกและทำให้เกิดกระแสกดดันไม่ได้ครับมาตรานี้เขาถึงกำชับทนายตุ๋ยคุณแซนและคนอื่นๆที่อาจจะไปพูดกับสื่อภายนอก ต้องมีความระมัดระวังเขาถึงห้ามพูดไงครับ และจริงๆแล้วคนที่ออกสื่ออาจจะมากกว่าเราเนี่ยกลายเป็นคู่ความนะครับ ดังนั้นศาลจึงกำชับไงครับว่าไม่ให้คู่ความ ไปให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในกระบวนการแต่พวกเราทั้งหมดไม่มีใครอยู่ในสำนวนนี้นะครับ พวกเราไม่รู้กระบวนการพิจารณาเราก็พูดเรื่องที่เราเห็นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการพิจารณา แต่กฎหมายก็12นะครับ มาตรา 32 เรียนสื่อมวลชนจะได้ไม่ต้องกลัวนะครับ มาตรา 32 เขากำหนดการละเมิด อำนาจศาล เฉพาะผู้ประพันธ์บรรณาธิการหรือผู้พิมพ์ผู้โฆษณา ซึ่งหนังสือพิมพ์หรือสิ่งพิมพ์อันออกโฆษณาต่อประชาชน เป็นสิ่งพิมพ์นะครับ อันนั้นเขาควบคุมบุคคลภายนอกแต่ก็ต้องมีข้อกำหนดโดยศาลไม่ใช่เราไม่รู้เรื่องภายในแล้วเราไปพูดแล้วไม่รู้กระทบศาลท่านก็ต้องออกข้อกำหนดถ้าจะมีนะครับ แต่ศาลไม่ได้มีข้อกำหนดกับพวกเรานะครับเราก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนตามสมควรที่เราจะต้องทำต่อไป และที่เราต้องยืนยันต่อมาก็คือว่าที่เราต้องเตือน ที่ผมเตือนเมื่อวันที่ 10 มกราคมว่ามีต้นทุนที่ต้องแลกมานะครับ เพราะทนายตุ๋ยจะต้อง ถูกตรวจสอบจากสังคมที่เขาให้กำลังใจพวกเราในฐานะภาคประชาชนคุณหมอ และก็สื่อมวลชนว่าเขาทำหน้าที่ในการแสวงหาข้อเท็จจริง อันเป็นเรื่องสมควรแก่เหตุที่จะต้องช่วยกันทำความจริงให้ปรากฏ ถ้ามีเจตนาปิดปากสื่อ กระแสสังคมวันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นคือข้อที่หนึ่ง คือต้นทุนที่ต้องได้รับไปนะครับ และต้นทุนที่สองผมเตือนในรายการเสมอว่าถ้าทนายตุ๋ยทำไม่สำเร็จ จะต้องระมัดระวัง ว่าคนจะสอบถามความแม่นยำทางกฎหมายของอาชีพทนาย พรศักดิ์หรือทนายตุ๋ยว่าคุณมีความแม่นยำทางกฎหมายแค่ไหนเพียงไร ถามว่าถ้าศาลท่านไต่สวนขึ้นมาเนี่ยเพราะมีเหตุว่าเราจะละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ พวกเราก็พร้อมครับเพราะเรามีข้อพิสูจน์ว่าเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลเดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ฟัง แล้วสื่อมวลชนก็ควรเลิกกลัวคำขู่จากทนายคนนี้ได้แล้วครับ ใครก็ตามที่บอกว่าทนายบอกว่า ถ้าทำไม่ได้เพราะจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะมาพูดว่า เป็นพนักงานเป็นพยานในพนักงานสอบสวนแล้วห้ามพูดในภารกิจที่เรากำลังทำอยู่ไม่ได้เพราะจะเป็นการละเมิดอำนาจศาลให้ถามว่าจริงหรือไม่เพราะสิ่งที่เราพูดอยู่ในขณะนี้และทดลองจำลองรวมถึงกระบวนการในการยื่นกรมสอบสวนคดีพิเศษมันมาจากคดีหมายเลขดำที่ออ่าง 2549/2566 และคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 3431/2567 ที่ตำรวจ 21 คนฟ้องคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ข้อหาหมิ่นประมาท ศาลยกฟ้องโดยเห็นว่าเจตนาของจำเลยนั้นเป็นเจตนาสุจริตวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต เพราะการสืบสวนและสอบสวนมีพิรุธและมีเงื่อนงำมีสองคำนะครับพิรุธและมีเงื่อนงำ การที่เราเห็นว่าพิรุธเงื่อนงำสิ่งที่เราพูดมาถึงจนถึงวันนี้ก็คือสิ่งที่อยู่ในคำพิพากษานะครับ ดังนั้นเราจะไปละเมิดอำนาจศาลอีกคดีหนึ่งได้อย่างไรในเมื่อเนื้อหาสิ่งที่เราทำรวมถึงแบบจำลองที่ทำโดยมีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นสักขีพยานและการแถลงข่าวการยื่นหนังสือก็มาจากฐานข้อมูลตรงนี้ดังนั้นจะเรียนให้ทราบต่อสื่อมวลชนที่ถูกข่มขู่ ให้ทราบว่าพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลครับ เราเดินตามนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาพที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นกรณีของพิรุธในเรื่องการวนเวียนวัดค้างคาวและศพอยู่เหนือท่าพิบูลไปทางทิศเหนือ รวมไปถึงบาดแผล ที่ไม่อยู่ในใบพัดเรือรวมไปถึงกระบวนการพิจารณาที่มีเส้นผม ของแตงโมบนเรือเกิดจากการตรวจสอบครั้งที่ 4โดยพิสูจน์หลักฐาน ศาลสิ่งเหล่านี้แค่ตัวอย่างที่ศาลเห็นว่า มีพิรุธ และมีเงื่อนงำการมีพิรุธเงื่อนงำจึงเป็นเหตุแห่งการจำลองสถานการณ์จากคำพิพากษานี้ไม่เกี่ยวกับคดีการ ฟ้องร้องอยู่ในขณะนี้ในคดีหลักข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เรากำลังพิสูจน์ว่าพิรุธและมีเงื่อนงำนั้น เข้าข่ายฐานความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะถ้าเราไม่มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์เราจะแสวงหาความจริงไม่ได้และสื่อมวลชนก็ทำไม่ได้ เราทำเรื่องนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจึงเตือนไงครับว่า ถ้าขู่แล้วเนี่ยทำไม่สำเร็จระวังกระแสจะตีกลับผมเตือนแล้วนะครับ หลังจากนี้พวกเราก็ขอนำความจริงในเรื่องนี้ให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบว่าอย่ากลัวคำขู่ ว่าพวกเรากำลังละเมิดอำนาจศาล เรามีอาชีพสื่อมวลชน สิ่งที่เราจะภาคภูมิใจที่สุดก็คือนำความจริงที่ถูกปกปิดโดยความเท็จ มาเผยแพร่ต่อประชาชน และทำความจริงนั้นไปสู่กระบวนการจากความอยุติธรรมไปสู่ความยุติธรรม เพราะฉะนั้น การแถลงข่าวคลุมเครือเมื่อวานนี้ผมเห็นว่าจำเป็นต้องมีการชี้แจงในวันนี้ครับก็ขออนุญาตเริ่มต้นเท่านี้ก่อนลำดับถัดไปของเรียนเชิญคุณอัจฉริยะครับเชิญครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเรียนนะครับว่า ในการ ยื่นคำร้อง ละเมิดอำนาจศาลนะครับ จะต้องยื่นผ่านผู้อำนวยการศาลเท่านั้นนะครับ ไม่มีสิทธิ์นะครับตามกฎหมายเลยทนายตุ๋ยไม่มีสิทธิ์ยื่นต่อศาลโดยตรง นะครับไม่มีสิทธิ์นะครับยื่นต่อศาลโดยตรง เพราะคดีนี้เป็นเรื่องระหว่างศาลกับผู้ที่ กระทำผิดเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลทำให้ศาลเกิดความเสียหาย นี่คือความอ่อนด้อย แล้วก็ความอ่อนนมนะครับของคนที่เป็นนักกฎหมาย ผมวันนี้ผมไม่ได้เตรียมเข็มกับ ไอ้ นะเชือกมาให้ ว่าจะฝากอาจารย์ธวัชชัยเนี่ย ไปเย็บให้หน่อยที่หน้าศาลอาญาไอ้หน้าศาลนนทบุรีสำหรับนักกฎหมายที่ไปยื่นเรื่องหน้าศาล เพราะว่าหน้าแตกนะครับ คือผมรู้จักทนายตุ๋ยเนี่ยตั้งแต่ทำงานบริษัทเดียวกันมามากกว่า10 ปี ผมเตือนเขามาตลอดว่าความไม่แม่นยำด้านกฎหมายเนี่ย จะนำไปสู่ความหายนะของอาชีพนักกฎหมาย การที่คุณไปยื่นเรื่องละเมิดอำนาจศาลโดยที่คุณไม่มีอำนาจ นั่นก็คือความอ่อนด้อยอ่อนนมของนักกฎหมายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราได้ใช้คำพิพากษาของศาลอาญาเป็นตัวตั้ง ในการจำลองเหตุการณ์ในการยื่นคำร้องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในเรื่องของการแก้ไขคำฟ้อง เราได้ยื่นเรื่องต่ออธิบดีกรมสอบสวนพิเศษในเรื่องของ การให้มีการสืบสวนการบิดเบือนนะครับ คดีของน้องแตงโมนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ให้การช่วยเหลือคนบนเรือหรือเอื้อประโยชน์ให้กับใครหรือไม่ซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบตามมาตรา157มาตรา164และมาตรา200นะครับดังนั้นเนี่ยสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามสิทธิรัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยให้สิทธิพวกเราอย่างเต็มที่ในฐานะที่เป็นภาคประชาชนภาคสื่อมวลชนในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวเป็นไปตามข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีการบิดเบือนไม่ได้มีการ ใส่ความหรือมีการสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมานะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิ่งที่ต้องแถลงเนี่ยเนื่องจากว่าผมเองได้รับโทรศัพท์มาจากคนที่อยู่ในและอยู่ในฟังกระบวนพิจารณาของศาลจังหวัดนนทบุรีเมื่อวานนี้นะครับนะขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ ก็ได้รับทราบว่าศาล ได้ยืนยันนะครับว่า คดีหลักก็คือที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นคดีประมาท สิ่งที่มีการไปทำจำลองอะไรแล้วแต่เนี่ยศาลไม่รับฟังเพราะศาลไม่รับฟังสิ่งที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดียแต่ศาลจะรับฟัง คำฟ้องของพนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเท่านั้นที่ฟ้อง ดังนั้นเนี่ยหลักฐานใดๆก็ตามที่อยู่นอกสำนวนคดีของศาลหลักจังหวัดนนทบุรีเนี่ยศาลไม่รับพิจารณา ดังนั้นเนี่ยการกระทำของพวกผมเนี่ยทั้งหมดนะครับจึงไม่เข้าข่ายความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลและสิ่งสำคัญที่สุดคือ เป็นการยื่นผิดขั้นตอนนะครับที่มายื่นต่อศาลโดยตรงซึ่งศาลเนี่ยนะครับไม่มีอำนาจในการ พิพากษาเรื่องการละเมิดอำนาจศาลเพราะมันจะต้องผ่านผู้อำนวยการศาลจังหวัดนนทบุรีเป็นหลักนะครับ หากว่าผู้อำนวยการศาลเห็นว่าพวกเราเนี่ยกระทำผิดฐานละเมิดอำนาจศาลผู้อำนวยการศาลก็จะออก หมายศาลมายังพวกผมทั้งหมดให้เข้าสู่ระบบการไต่สวนของศาลจังหวัดนนทบุรีตามที่ผม เคยถูกศาลอาญานะครับเรื่องละเมิดอำนาจศาลมาแล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งตรงนี้มันเป็นการยืนยันอย่างชัดแจ้งว่านี่คือความอ่อนด้อยอ่อนลงซึ่งจะมีผลตามมาก็คือว่าในสัปดาห์หน้า นะครับผมก็จะยื่นร้องมารยาททนายความทนายตุ๋ยที่สภาทนายความตามมาตรา 9 นะครับซึ่งมาตรา 9 นี้ ระบุไว้อย่างชัดแจ้งว่ามันไม่มีคดีความเกิดขึ้นจริงมีการยุยงส่งเสริมให้เกิดมีคดีความดังนั้นจึงมีความผิดฐาน มารยาททนายความนะครับอันนี้ที่เราจะยื่นต่อทนายตุ๋ยในสัปดาห์หน้านี่คือมาตรการ โต้นะครับจากผมเองนะครับในฐานะที่เป็นผู้ถูกร้องต่อทนายต่อสภาทนายความนะครับซึ่งอันนี้ก็ทนายตุ๋ยก็ไปชี้แจงต่อสภาทนายความเอาละกันนะครับนอกจากนี้นะครับ ผมก็ได้ดูรายการของ Line Today เนาะที่มีอาจารย์วีรพัฒน์ขออนุญาตเอ่ยชื่อเลย ซึ่งอ้างว่าจบกฎหมายมาจากต่างประเทศ แล้วก็บอกว่าพวกผมเนี่ยเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลนะก็อยากจะฝากถึงอาจารย์วีรพัฒน์ว่า ท่านอาจจะเก่งกฎหมายต่างประเทศ แต่นี่คือเมืองไทย แล้วก็กฎหมายเมืองไทยนะครับ คุณต้องไปศึกษาให้มากๆ คุณไปถึงนักวิชาการไปถึงอาจารย์ระดับด็อกเตอร์แล้วนะครับ คุณไม่แม่นกฎหมายมันก็คือความอ่อนด้อยของคุณในการมาออกสื่อ Line Today ทำให้เห็นว่าภาคประชาชนอย่างพวกเรา หรือภาคสื่อมวลชนเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย เราอาจจะไม่ใช่จบทนายความมา เราอาจจะไม่ได้จบนิติบัณฑิตมา แต่เรามีที่ปรึกษานะครับ เป็นทั้งอดีตผู้พิพากษา อดีตอัยการศาลสูง อดีตอัยการนะครับ แล้วก็มีทนายความนะครับจำนวนมากนะครับ ที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทางพวกผมดังนั้นเนี่ยอย่าพูดโง่ออกสื่อ อย่าโชว์โง่ เพราะว่ายิ่งคุณพูดเท่าไหร่ มันก็คือความด้อยค่าของพวกคุณที่ออกสื่อแล้วโง่ซ้ำซากนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะเตือนทุกคนว่าการวิพากษ์วิจารณ์สามารถทำได้ในกรอบของกฎหมาย ถ้าพวกผมทำผิดกฎหมายศาลเท่านั้นเองจะเป็นผู้พิพากษาพวกผมนะครับ แต่วันนี้ที่ต้องออกมาแถลงข่าวเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้คือยกคำร้องนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับศาลรับทราบแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่ใช่นะครับ ยืนยันว่าไม่ใช่ เพราะคนที่เข้าไปฟังรายงานกับวินาในเรื่องนี้ได้โทรศัพท์คุยกับผมนะครับ ว่าศาลยกคำร้องไม่ใช่เกิดจากการที่บอกว่าศาลรับทราบแล้ว แล้วก็ต่อไปเนี่ยพวกผมจะทำต่อไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เรายืนยันนะครับว่า กระบวนการพิจารณาของเราในการทำคดีนี้นะครับ ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ วันนี้เราก็จะมีการยื่นหลักฐานในเวลา 11:30 น.ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็นำพยานเนี่ยเข้าสอบปากคำในการมอบหลักฐานสำคัญในเรื่องของเส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ข้อพิรุธนะครับที่สามารถยืนยันได้ว่ามีการสร้างหลักฐานเท็จโดยเจ้าที่รัฐแล้วก็คนบนเรือ วันนี้คือจะเป็นการที่ยื่นเดี๋ยวผมเสร็จจากที่นี่ ผมก็ต้องไปที่DSI นะครับพาพยานไปสอบปากคำที่DSI ตอนเวลา 11:30 น.นะครับ
ครับลำดับถัดไปผมขอเรียนเชิญคุณหมอธวัชชัย